ปิดอาณาจักรจัดพื้นที่จอดรถฟรีและตั้งครัวกลางส่งอาหารน้ำดื่มให้ผู้ประสบภัย นุ่นวรนุชและสามีต๊อดปิติ ส่งต่ออีกหนึ่งเรื่องราวความน่ารัก และน่ายกย่องสุดๆ ของคู่รักคนบันเทิง เรียกว่าคนไทยไม่ทิ้งกัน ล่าสุดอินสตาแกรมของคุณนุ่นวรนุชได้แชร์โพสต์ของบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่น ได้โพสต์พื้นที่อาณาจักรให้จอดรถฟรี ได้มีการจัดตั้งครัวกลางเพื่อช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยส่งอาหารให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยน้ำท่วม โดยระบุข้อความว่า เนื่องด้วยสถานการณ์น้ำท่วมในจังหวัดเชียงรายเข้าสู่ภาวะวิกฤต และมีน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้ทางสิงห์ปาร์คเชียงรายตั้งครัวกลาง ส่งอาหารน้ำดื่มช่วยเหลือผู้ประสบภัย และสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่กู้ภัย และเปิดพื้นที่ลานจอดรถบริเวณลานค้าหน้าไร่ บริเวณลานจอดฟาร์มทัวร์ และบริเวณลานจอดข้างตัวสิงห์ ให้ใช้เป็นพื้นที่จอดรถสำหรับผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดเชียงราย และต้องอพยพออกจากพื้นที่ ขอความกรุณาติดเบอร์โทรศัพท์และชื่อไว้หน้ารถ เพื่อสะดวกในการติดต่อและประสานงานเมื่อท่านจอดรถ สิงห์ปาร์คเชียงรายขอร่วมส่งกำลังใจให้ชาวจังหวัดเชียงราย ที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ พร้อมติดแฮชแท็ก save เชียงราย น้ำท่วมเชียงราย สิงห์ปาร์คเชียงราย เลยว่าอีกหนึ่งน้ำใจดีๆ คนไทยไม่ทิ้งกัน น่ารักมากๆค่ะ กับคู่รักคนบันเทิงคุณนุ่นวรนุชและคุณต๊อดปิติ